เมื่อวานนี้ร้อนเปรี้ยงๆเลยนึกว่าฝนจะตกนะครับ แต่มาวันนี้นะครับลมหนาวนะครับพัดมาวีวีเลยนะครับผม ต้นพริกก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็กำลังงามนะครับแต่ก็มาโดนลมพัด เอ็นเอียงล้มระเนระนาดนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับก็ล้มระเนระนาดไปนะครับ บางต้นนี่กิ่งหักไปเลยนะครับนะครับ นะครับเห็นไหมครับ กิ่งหักขาดวิ่นออกไปเลย นะครับโอ้โหนะครับ ธรรมชาตินี่นะครับเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับล้มเอียงไปเลยลมแรงมากนะครับวันนี้ นะครับ ลมแรงมากเลยนะครับบางต้นนี่ก็หัก นะครับหักโคนต้นไปเลยนะครับเห็นไหมครับ ต้นนี้หักไปเลยนะครับโอ้นะครับ ก็ทำใจนะครับทำใจนะครับ ต้นที่นะครับ โตแล้วผมก็เอามัดนะครับเชือกมามัดนะครับฟางเชือกฟางมัดนะครับ มัดติดกับเส้นฟางแบบนี้นะครับก็ ก็โอเคนะครับแต่ว่าก็มาโดนลม เข้ามา พัดพาก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ ก็แล้วแต่ธรรมชาติเลยนะครับผม นะครับ